มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดเซอร์ไพรส์แจ็คสันหวัง ร่วมร้องเพลงเปิดเกมคู่กับมิลลิค่ะ มิลลิหรือว่ามินนี่ดนุภาทำเซอร์ไพรส์แฟนๆ ขึ้นเปิดงานศึกแดงเดือดพร้อมกับไอดอลระดับโลก แจ็คสันหวังทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นลั่นฮอลกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดประทับใจมากๆเลยค่ะ แจ็คสันหวังหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 ได้มาร่วมโชว์ งานเปิดเกมศึกแดงเดือดณสนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆ ประทับใจอย่างมากในงานแถลงข่าว ณ ลานพารากอน สยามพารากอน ซึ่งในงานดังกล่าวดีเจนุ้ยแล้วก็ฟ้าใสปวินสุดามเป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็ได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารักจนแฟนๆ ทั่วโลกต่างอิจฉาตาร้อนดีเจนุ้ยของเราค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมามิลลิแรปเปอร์สาวสุดฮอตมากความสามารถของเรา ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์แฟนๆ ได้ร่วมเปิดงานเกมศึกแดงเดือดณสนามราชมังคลากีฬาสถาน ขึ้นร้องเพลงร่วมกับแจ็คสันหวัง โชว์ความสามารถจนแฟนๆ ทึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ ทางนี้ยังมีโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างทั้งสองคนออกมาให้เห็นอีกมากมาย จนแฟนๆ ต้องยกให้แมตช์นี้มิลลิชนะยืนหนึ่งไปเลยแม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟีโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ